สวัสดีค่ะเด็กๆคะเรามาเจอกันในรายวิชาดนตรีนะคะ ซึ่งวิชาดนตรีนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไป ในคาบก่อนนะคะ ในหลายๆคาบที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้หนังสือ เล่มนี้กันแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาดูในหนังสือนะคะ ให้เด็กๆทบทวนนะคะ สิ่งที่คุณครูได้สอนไปในคาบก่อนๆนะคะ เกี่ยวกับพวก เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย หรือว่า ดนตรีสากลนะคะ วิธีการดูแลรักษาซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ทบทวนนะคะ ตามหนังสือที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ ให้เด็กๆกลับเข้าไปทบทวนในตรงนั้นนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 26 นะคะ ในหน้าที่ 26 ตรงนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็เห็นแล้วคุณครูให้ทำยังไงนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาก็จะบอกว่า ข้อใด เป็นดนตรีประเภทตีทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็ให้เด็กๆเขียนข้อที่1 แล้วก็ข้อใดเป็นดนตรีประเภทเครื่องตี แล้วก็ข้างล่างบรรทัดต่อไปเป็นว่าตอบนะคะ แล้วก็ตอบกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายมานะคะ อันนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดให้เรียบร้อย จากนั้นถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เขียนเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้เด็กๆถ่ายรูป ที่เด็กๆทำนะคะ ถ้า ที่เด็กๆทำเสร็จนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะ คุณครูก็จะเช็คและก็ตรวจให้คะแนนนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าเด็กๆไม่เขียนชื่อตอน เสร็จ10ข้อแล้วเนี่ย คุณครูจะไม่ทราบนะคะว่าเป็นของใครนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะ คุณครูก็จะเช็คแล้วก็ตรวจให้คะแนนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คาบหน้าสำหรับคาบนี้ จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ